วันออกพรรษาถ้ามีโอกาสก็ เรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมงาน จนถึง บางคนบางท่านก็ได้ร่วมงาน จองกฐินตกค้าง ซึ่งทุกปี เนื่องจากเป็นวัด ที่ เจ้าคณะอำเภอที่ดูแล วัดในเขตปกครอง ก็จะมีประมาณ20กว่าวัดที่ท่านไม่มีกฐิน เนื่องจากเป็นวัดชนบทหรือว่าเป็นวัดที่ ห่างไกล จากชุมชน ก็เลยไม่มีกฐินหรือบางวัด เนื่องจาก เป็นหมู่บ้าน บางบ้านเล็กนะหรือว่า ในหมู่บ้านมันมีหลายวัดนะเนื่องจากชาวบ้านก็ กำลังน้อยก็ได้จองแค่วัดใดวัดหนึ่ง ดังนั้นก็ เรียนเชิญญาติโยมทุกท่านที่ จะ ร่วมเป็นกองกฐินตกค้างนะ กองกฐินตกค้างของวัดโนนพระแก้วที่จัดไปทอดถวาย ในวัน เพ็ญเดือน12เดือนพฤศจิกายนเดือน12หลังจาก ทอดกฐินไปแล้วนะก็เป็นกฐินสุดท้าย ก็คือภายใน1เดือนหลังจากออกพรรษาไปแล้ว ถ้าเรามีโอกาสก็ขอให้ได้สั่งสมบุญดังที่กล่าวมา ช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่ยังมีสติปัญญา เพราะว่าเราทำเราก็ได้เราสั่งสมบุญ เราก็ได้ เรามีโอกาสได้ไปเห็น ได้ไปโอกาสได้ไปเห็นได้ไป ดูสถานที่นะสถานที่ ที่เราไปทอดกฐินแต่ละวัดแต่ละที่ประเพณี แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเป็นบุญใจเราเป็นบุญ ไปทำบุญที่ไหนเราก็ได้บุญ อย่าคิดว่า อยู่ ไปทำบุญต่างจังหวัดอยู่ที่ไกลแล้วก็ เดินทางลำบาก บุญอาจจะน้อย ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะใจของเราที่เป็นบุญ เมื่อเราตั้งใจทำบุญ บุญกุศลก็เกิดขึ้นมีความ สุขกายเย็นกายเย็นใจคือปลื้มใจ ถ้าอยากจะรู้ว่าบุญมันมายังไงก็ ขณะที่เราร่วม ทอดกฐินหรือว่าร่วมบุญ เราปลื้มใจนะมันมีกำลังปิติปลื้มใจมันเกิดขึ้น นั่นแหละคือเบื้องต้นนะเบื้องต้นของบุญ แต่ถ้าใจมัน เฉยๆใจ ไม่ยินดียินร้ายนะเกิดขึ้นเหมือนกันแต่ก็ได้น้อย แต่ถ้าเรา เห็นเราศรัทธา ใจมันเป็นปลื้มนะ เป็นปลื้มที่เราเดินทางมาไกลได้ทำบุญ ได้ทอดถวายเองกับมือเนี่ยอย่างนั้นเรา เป็นบุญกิริยาวัตถุที่เราทำแล้วก็ปลื้มนึกถึงบุญได้ง่ายดังที่กล่าวมา ก็วันทอดกฐินวันที่30 ตุลาก็เรียนเชิญทุกท่าน วันนั้นก็จะมีการ ปิดแผ่นทองแล้วก็ ทำพิธียกแผ่นพื้นชั้นสอง ของเจดีย์แม่ของคงคา เราก็จะได้มา สถาปนายกแผ่นพื้นเพื่อที่จะทำพื้นเป็นที่ปฏิบัติธรรมรองรับผู้มีบุญที่จะมาปฏิบัติธรรม เนื่องจากคานที่ได้บอกบุญแจ้งข่าวพวกเรามา ก็ทำสำเร็จแล้วหมดทุกห้องนะก็คือทำเสร็จหมด ก็เหลือทีนี้ก็เป็นการวางแผ่นพื้น ชั้นสองที่จะใช้งาน วันกฐินก็จะไปใช้งานที่เจดีย์ใหม่ ที่เจดีย์ที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จนะแต่ว่า ทำไปใช้ไปในส่วนที่เสร็จแล้วก็ พอได้ใช้งานก็เป็นการเฉลิมฉลอง ได้ใช้ สถานที่เจดีย์ ที่ได้สวดมนต์กันแผ่นดินทุกวัน